สวัสดีค่ะ ประชากรแห่งอาณาจักรสวรรค์ทุกท่านนะคะ ประชากรแห่งความสันติสุขในพระเจ้าที่ได้รับจากพระเจ้า โดยพระคุณของพระองค์ ในความรอดของพระองค์นะคะ สดุดี บทที่ หกสิบสอง ข้อที่ แปด โอชนชาติเอ๋ย จงไว้วางใจในพระองค์ ตลอดเวลา เปิดใจให้พระองค์ พระเจ้าเป็นที่พึ่งพิงสำหรับพวกเรา เซลา ชนชาติ ประชากรแห่งความรอด ประชากรกลุ่มคนที่ผูกพันกันด้วยความรัก ที่มาจากพระเจ้า ประชากรกลุ่มคนที่ผูกพันกันด้วยความเชื่อ จากพระเจ้า ใครที่ ผู้ใดที่มีเรื่องที่ไม่สบายใจ ขมขื่นใจ ทุกข์ใจหรือเจ็บปวด ในตอนนี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอพระองค์ ได้ทรงประทานความวางใจ ให้กับบุตรที่รักของพระองค์ทั้งหลายที่ได้ฟังคลิปนี้ อย่างที่พระองค์พระบิดาได้ทรงประทานความวางใจให้ลูกเพิ่มมากขึ้นแล้วนั้น พวกเขาทั้งหลาย เชื่อในพระองค์และยอมเปิดใจระบายความในใจทุกสิ่งที่อยู่ในจิตใจเขาต่อพระองค์ พวกเขาทั้งหลายเชื่อว่าพระองค์คือพระบิดาของพวกเขา เชื่อว่าพระองค์เป็นที่พึ่งพิง เป็นที่พึ่งพาของพวกเขาทั้งหลาย ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน เซลา หยุด สงบเงียบ และฟังพระเจ้าว่าพระองค์จะให้อะไรกับเรานะคะ หยุดคลิปนี้ไว้ก่อนก็ได้ สักหนึ่งนาที ฟีลิปปีบทที่สี่ ข้อที่เจ็ด และสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจของมนุษย์ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านในพระเยซูคริสต์ สันติสุขที่เกินความเข้าใจที่มาจากพระเจ้า เป็นความสันติสุขที่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่ามาได้ยังไง เกิดขึ้นได้อย่างไร รู้เพียงแต่ว่ามาจากพระเจ้า โดยพระเจ้า พระองค์ทรงประทานให้ แต่เราไม่สามารถรู้ถึงวิธีการของพระองค์เลยว่าเกิดขึ้นกับเราได้อย่างไร สันติสุขนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในเหตุการณ์ไหน สถานการณ์ไหน อยู่กับความวุ่นวายมากแค่ไหนก็ตาม แต่เราก็ยังมีความสันติสุขได้ในพระเยซูคริสต์ ด้วยการทำงานของฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มาปกคลุมจิตใจเรา ปกคลุมป้องกันความคิดเรา ให้เรามีความสันติสุขได้ ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของความสันติสุขนี้ก็เกิดขึ้น เกินที่เราจะเข้าใจได้ หนึ่งเทสะโลนิกา บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสาม ขอพระเจ้าแห่งสันติสุขชำระท่านให้บริสุทธิ์โดยบริบูรณ์ และขอให้พระองค์รักษาทุกส่วนของชีวิตคือ วิญญาณ จิตใจและร่างกายท่านไว้ปราศจากการติเตียนในเวลาที่พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรามา ขอพระเจ้าแห่งสันติสุข พระลักษณะหนึ่งของพระเจ้า เป็นความรักแล้ว และเป็นความสันติสุขด้วย ผู้ที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวความจริงของพระเจ้า ยังไม่เคยได้ยินเรื่องราวความจริงที่เป็นข่าวดีเป็นข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ หรือผู้ที่เคยได้ยินแล้วก็ตาม แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจในความจริงนี้ ในความรอดนี้ โดยพระคุณของพระเจ้า ด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่ถูกตรึงที่กางเขน เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ เรากลับใจ เราสารภาพ เราถ่อมใจและยอมรับตัวเอง ว่าเรามีความผิดพลาด ว่าเรามีความบาป เราสารภาพต่อพระเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์ เราได้บังเกิดใหม่ แล้วท่านก็จะได้รับความสันติสุขที่เกินความเข้าใจนี้จากพระเจ้า สันติสุขนี้ ไม่สามารถรับได้จากที่ไหนเลย เมื่อท่านเชื่อในพระเยซูคริสต์ ได้กลับมาเป็นบุตรที่รักของพระเจ้า ท่านยังไม่ได้ล่วงหลับไปบนโลกนี้หรือยังไม่ได้ตายไปบนโลกนี้ แต่ความสันติสุขที่เกินความเข้าใจนี้ก็จะอยู่กับท่าน พระเจ้าทรงประทานให้กับท่าน ผู้ที่เป็นผู้เชื่อ ผู้ที่เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว เราก็ต้องรักษาทุกส่วนของชีวิต ให้บริสุทธิ์ เพราะพระเจ้าทรงบริสุทธิ์ ให้เราสมกับที่เป็นบุตรที่รักของพระเจ้า รักษา จิตใจ จิตวิญญาณ ความคิดและร่างกาย เตรียมพร้อมเป็นเจ้าสาวที่บริสุทธิ์ของพระคริสต์ เพราะเจ้าบ่าวของเรานั้นทรงบริสุทธิ์ เหมือนพระเจ้าที่ทรงบริสุทธิ์นะคะ ความรักของพระองค์ ความสันติสุขของพระองค์ ความบริสุทธิ์ของพระองค์ อยู่กับทุกท่านผู้ที่เชื่อในพระองค์ เชื่อในพระเจ้า พระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะชำระท่าน สิ่งที่ท่านยังมีเรื่องต้องเปลี่ยนแปลงในตัวท่าน ฤทธิเดชหรือไฟของพระเจ้า ก็คือฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะชำระท่าน เปลี่ยนแปลงท่าน ไปทีละนิดละนิด ให้บริสุทธิ์ พร้อมที่จะเป็นเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์ และในขณะที่อยู่บนโลกนี้ ให้เราบริสุทธิ์สมกับที่เป็นบุตรที่รักของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังทุกท่านนะคะ เอเมนค่ะ